โอ้เฮียต้นอะไร หวัดดีค่ะทุกคน มาหน้าบ้านเฮียเฮียเฮีย เจอลูกนี้ นึกถึงกาแฟอีกแล้วค่ะทุกคน ลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่นั่นเองค่ะ หน้าบ้านเฮียมี2ต้น แต่ลูกดกมาก มีทั้งสีดำและก็สีแดง ถ้าลูกสีดำๆจะหวาน สีแดงจะออกเปรี้ยวนิดนึง แต่เราจะเก็บไปทั้งสองสี มือเปื้อนกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย บอกเฮียว่าพอแล้วพอแล้ว เฮียก็ไม่ยอมเอาถุงมาให้ใส่ เก็บมาได้ถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกคนโอ๊ย เลอะปรากฏว่าเมื่อวาน กลับมาแล้วไม่ทันได้ทำนี่ มัลเบอรี่ลูกหม่อนของเราเอาใส่ตู้เย็นไว้ เรามาบดกาแฟ 2 3 4 5 6 7 8 2 1หอมทะลุเช่นเคยเลย หอมมากนี่แล้วก็จะไป ต้ม หมูกระพอดกันค่ะ เว้ยทำไมมันจะเนียนละเอียดอุ้ยหอมมากเลยค่ะทุกคน เทแล้วก็บดลงไปเบาๆไม่ต้องแรงเดี๋ยว แรงดันสูงขึ้นยาก <laughs> ใช้มือบี พอเรียบเนี่ยค่ะ หอมเกลี่ยพอ พักไว้นั่นก่อนนี่อันนี้ใส่น้ำถึงขีดน็อต ด้านล่าง น้ำธรรมดาค่ะใครใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนก็ได้นะคะแต่อย่าลืม ตัวจับ ผ้าจับ นี่จะใช้แผ่นรอง แผ่นกรองฟิลเตอร์ค่ะเบอร์6 60 มิลลิเมตร ml อ่ะ มิลลิเมตรนี่จะแปะไว้อันนี้ นี่แปะไว้แล้วเมื่อกี้ แล้วก็ วางลงไปตัวขอบนี้ แล้วก็หมุน ให้ลงล็อกแล้วเราไปต้มหมูกระพอดกันค่ะ แล้วเราก็มา ต้มหมูกระพอดกันค่ะอย่าลืมเร่งไฟนะคะ เร่งแรงสุดค่ะเบอร์ 5เช่นเคยค่ะ รอแป๊บเดียว คาราเมลแรกมาแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยได้ยินเสียงเดือดแป๊บเดียวไม่มาไม่ทันอุ้ย เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน หอมมาก อยากจะบอกเฮียว่า อร่อย มัลเบอรี่หน้าบ้านเฮีย สดอร่อยมาก ถ้าแดงๆเนี่ยเขาก็จะมีติดเปรี้ยวนิดหน่อย ถึงเปรี้ยวมาก <laughs> ส้มแบบนี้ แต่ว่าถ้าสีดำเนี่ย หวานเลย เดี๋ยวเราเอาไปปั่นเครื่องสมูทตี้แล้วมาใส่กาแฟกันค่ะ เอากาแฟมาพักรอเรียบร้อย อันนี้ไปปั่นกัน มัลเบอรี่ <laughs> แดง ดีนะใส่ถุงมือ ใส่น้ำเย็นจัดๆไปด้วย นิดหน่อย ไม่ให้เขาติด ไม่ให้เครื่องติด นี่ คราวนี้ไม่ใช้น้ำแข็ง แป๊บเดียวก็ได้เลย แดงเต็มเลยค่ะทุกคน แดงเถือก ไม่เหลือลูกหม่อนไว้แต่งแก้วเลย ลืม สีแบบแดงสุดๆอ่ะ นี่เว้นที่ไว้ใส่กาแฟค่ะ มาค่ะ กาแฟ โอ้ มีความเนียน อุ้ยหอมมากเลยค่ะทุกคน เราก็จะเทลงไปเลยค่ะทุกคน สีใดๆก็สู้สีแดงนี่ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากจะบอกว่าไม่ได้ใส่เกลือ ไม่ได้ใส่น้ำตาล น้ำเชื่อมใดๆเลยในมัลเบอรี่ปั่นเดี๋ยวรู้กันค่ะทุกคน นี่ สวยงามเลยค่ะทุกคน โอ๊ย เสียงอะไร เด็กวิ่งเล่น อันเนี้ยเมื่อกี้ลืมบอกว่ากาแฟนี้เอาไปไดลูทเอาไปเติมน้ำเจือจางเป็นอเมริกาโน่ น้ำ1ช็อต กาแฟ1ช็อต แล้วก็มาเทใส่ ถ้ารู้ว่ามันเข้มปรี๊ด น้ำมัลเบอรี่ น้ำลูกหม่อนเนี่ย เข้มปรี๊ดขนาดนี้ใส่เอสเปรสโซ่เลย แต่อันนี้ก็คงจะละมุนไปอีกแบบ ยังหอมกาแฟอยู่เลย นี่ ได้เวลาชิมแล้วค่ะทุกคน ดูดข้างล่างกาแฟมันลงไปข้างล่าง หอมกาแฟมากๆ แต่ก็หอมมัลเบอรี่ตามมาติดๆ ขนาดยังไม่ได้คนนะ แล้วก็มีรสเปรี้ยวของมัลเบอรี่นิดนิดนิดเดียวต่างกับที่เราแบบกินเฉพาะน้ำมัลเบอรี่มันจะเปรี้ยวเยอะหน่อย อันนี้นี่จะคน อุ้ยหอมกาแฟ <laughs> ดูดไปก็หอม เพราะข้างล่างมันจะเป็นกาแฟ ได้ตัวมัลเบอรี่ด้วย ได้เคี้ยวนิดนึงเพราะว่านี่ปั่นไม่ละเอียดมาก แป๊บเดียวก็ละเอียดเยอะ อร่อยอ่ะ กาแฟเข้ากับผลไม้รสเปรี้ยวได้ดี นี่ถึงไม่ใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมใดๆเลย ไม่เติมเกลือด้วย หอมอร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคน